ซุ่มโจมตีไทย เขมรสร้างฐานติดหน้าผา หวังหลบปืนใหญ่ แต่ดันมาเจอไข่ติดปีก JAS39 ช่วงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เกี่ยวกับยุทธวิธีของทหารกัมพูชา ที่เลือกใช้หน้าผาหลบกระสุนปืนใหญ่ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามว่า นี่คือความประมาทที่ลืมภัยคุกคามทางอากาศหรือไม่
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่า ทหารกัมพูชาเลือกใช้พื้นที่บริเวณหน้าผาที่ดิ่งชัน ในการสร้างฐานที่มั่น เพื่อหลบหลีกวิถีกระสุนของปืนใหญ่ฝ่ายไทย เนื่องจากวิถีกระสุนปืนใหญ่เป็นวิถีโค้ง
อย่างไรก็ตาม ผู้บรรยายได้ตั้งคำถามอย่างรุนแรงว่า ทหารกัมพูชาคงจะลืมไปมั้มว่าบนท้องฟ้ามีนกยักษ์ เครื่องบินรบอยู่ ซึ่งหมายถึงเครื่องบินขับไล่ของไทยอย่าง AF16 และจิปเป้นที่สามารถหย่อนไข่ ระเบิดเข้าใส่เป้าหมายบริเวณหน้าผาได้
ประเด็นนี้สร้างดราม่าถึงการประเมินภัยคุกคามที่ไม่รอบด้าน โดยเน้นการหลบภัยทางภาคพื้นดิน แต่กลับละเลยอำนาจการโจมตีทางอากาศ ที่สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ตามแนวระนาบของหน้าผา
แล้วเรื่องขอบเขตความเสียหายจากการโจมตีของไทยถูกปกปิดหรือไม่ เมื่อมีการยืนยันว่าไข่เบอร์0มาร์ค84ยังไม่ได้ถูกใช้
แหล่งข้อมูลได้เปิดเผยข้อมูลที่ได้รับมาจากกองทัพอากาศว่า ในช่วงที่มีการปะทะกัน 5 วันในเดือนกรกฎาคมนั้น มาร์ค 84 หรือที่เรียกว่าไข่เบอร์ศูนย์ซึ่งเป็นระเบิดขนาดใหญ่ที่สุดที่ระบุถึง ยังไม่เคยถูกนำมาใช้ อย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการใช้ระเบิดมาร์ค 82 ซึ่งเป็นไข่ขนาด 500 ปอนด์
การที่แหล่งข่าวเจาะจงว่าอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงที่สุด กลายเป็นประเด็นคำถามว่า หากเพียงแค่การใช้มาร์ค 82 ก็สร้างความเสียหายที่ทำให้กัมพูชาต้องปรับยุทธวิธีแล้ว การสงวนมาร์ค 84 ไว้เป็นการข่มขู่ทางจิตวิทยา หรือเป็นสัญญาณว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้
แล้วไทยใช้หลักการไม่เน้นคนจริงหรือไม่ ในเมื่อมีการระบุว่าหากสถานการณ์จำเป็น F-16 ก็พร้อมทิ้งระเบิดหลายลูกเพื่อสกัดการเข้าตี
แหล่งข้อมูลระบุหลักการปฏิบัติการของฝ่ายไทยว่า ส่วนใหญ่จะไม่เน้นเรื่องของตัวบุคคล โดยเป้าหมายหลักของการโจมตีคือโครงสร้างแข็ง เช่น ศูนย์บัญชาการ ฐานที่มั่นสำคัญที่เป็นสิ่งก่อสร้าง และก็คลังแสง
อย่างไรก็ตาม แหล่งข้อมูลได้กล่าวถึงข้อยกเว้นที่สร้างความขัดแย้งในตัวเองว่า หากสถานการณ์จวนตัว ดังเช่นที่เกิดขึ้นในวันที่ 28 เครื่องบิน F-16 อาจมีความจำเป็นต้องหย่อนไข่หลายลูก เพื่อสกัดการเข้าถึง หรือการเข้าตีที่มาจากกองทัพฝ่ายกัมพูชา
การเปลี่ยนผ่านของหลักการโจมตีจากเน้นโครงสร้าง ไปสู่การสกัดกั้นกำลังพลเมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้น ก่อให้เกิดคำถามว่า ระดับการใช้กำลังและความสูญเสียต่อกำลังพล ถูกกำหนดด้วยเกณฑ์ใด และการประกาศว่าไม่เน้นบุคลากรนั้น เป็นไปตามการปฏิบัติจริงในทุกสถานการณ์หรือไม่
แล้วการใช้ไข่ร่อน gliding bombs และโดรนกามิกาเซ่บ่งชี้ถึงความพยายามในการทำลายความสามารถในการซ่อนตัว และการปกป้องของกัมพูชาจนที่สุดหรือไม่
แหล่งข้อมูลแสดงความมั่นใจในเทคโนโลยีการโจมตีของไทยอย่างมาก โดยเฉพาะการกล่าวถึงอาวุธที่เหนือกว่า เช่น ไข่ร่อน gliding bombs อย่าง KGGB ที่สามารถร่อนไปได้ 360 องศา และก็สามารถโจมตีได้ทุกทิศทุกทาง
นอกจากนี้ยังมีการใช้โดรนทั้งในทางยุทธวิธีและโดรนกามิกาเซ่ซึ่งมีความสามารถในการชอนไชเข้าไปตามภูมิประเทศที่ซับซ้อนในถ้ำก็ยังไม่รอด การนำเสนอข้อมูลนี้สร้างดราม่าว่าฝ่ายไทยกำลังส่งสารว่าการปกป้องธรรมชาติใด ๆ ก็ตาม ที่กัมพูชาคิดค้นล้วนไม่รอด
แล้วกลยุทธ์การทิ้งระเบิดโดยไม่ล่วงล้ำน่านฟ้า บินขนานพรมแดน เป็นการใช้กฎหมายระหว่างประเทศ มาเป็นเครื่องมือในการเพิ่มความกดดันทางทหารหรือไม่
แหล่งข้อมูลเน้นย้ำว่าเครื่องบินขับไล่ของไทยไม่จำเป็นต้องบินล่วงล้ำน่านฟ้าของกัมพูชา แต่สามารถบินอยู่ในอาณาเขตไทย แล้วก็ทำการหย่อนไข่ตามแนวหน้าผาขนานเส้นพรมแดนได้
นี่เป็นประเด็นดราม่าที่สำคัญ เนื่องจากมันบ่งชี้ว่าไทยมีขีดความสามารถในการใช้กำลังรุนแรง ถึงขนาดที่สามารถสร้างความเสียหายต่อฐานที่มั่นของกัมพูชาได้ โดยไม่ละเมิดอธิปไตยตามกฎหมายระหว่างประเทศ
แล้วการขาดกรรมการกลาง และการมอบอำนาจเต็มแก่กองทัพไทย จะนำไปสู่การยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ หรือการขยายขอบเขตความเสียหายอย่างไรคะ
ผู้บรรยายได้เน้นย้ำถึงประเด็นสำคัญทางการเมืองว่า สถานการณ์นี้มันไม่มีกรรมการกลางที่จะคอยมาสั่งห้าม ยิ่งกว่านั้น แหล่งข้อมูลระบุว่า หากมีการยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับรัฐบาลไทย รัฐบาลก็ตอบว่าให้อำนาจกองทัพจัดเต็มที่
ความขัดแย้งนี้มีแนวโน้มที่จะยุติลงได้ยากด้วยวิธีทางการทูต แล้วก็จะส่งผลให้ขอบเขตความเสียหายมีโอกาสขยายตัวอย่างมาก หากกัมพูชาตัดสินใจเปิดการปะทะอีกครั้ง
แล้วข้อเสนอแนะให้กัมพูชาถอนกำลังกลับไปดีกว่า เป็นคำแนะนำเชิงปรารถนาดี หรือเป็นการข่มขู่ที่เกิดจากความมั่นใจในชัยชนะเบ็ดเสร็จของฝ่ายไทย
หลังจากที่ผู้บรรยายได้สาธยายถึงความสามารถในการทำลายล้างของอาวุธไทย ผู้บรรยายได้สรุปว่า ทางที่ดีนะ พวกคุณทั้งหลายเนี่ยถอนกำลังกลับไปดีกว่า และพวกคุณจะปลอดภัย แม้จะถูกนำเสนอในลักษณะของคำแนะนำเพื่อความปลอดภัย แต่ในความเป็นจริง มันคือการเรียกร้องให้ยอมจำนนต่ออำนาจการทำลายล้างที่ฝ่ายไทยมีอยู่
แล้วความได้เปรียบทางเศรษฐกิจ ปัญหาสายป่านไม่ยาว และเงินในคลังหมดของกัมพูชา จะเป็นปัจจัยชี้ขาดความขัดแย้ง แทนที่จะเป็นเพียงศักยภาพทางทหารหรือไม่
แหล่งข้อมูลเปิดเผยว่าเหตุผลหนึ่งที่กัมพูชาคงไม่กล้าเปิดหรอก คือเรื่องของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าสายป่านเขาไม่ยาวหรอก เพราะเงินในคลังเนี่ยมันจะหมดอยู่แล้ว การหยิบยกเรื่องความอ่อนแอทางการเงินของกัมพูชา มาเป็นปัจจัยหลักในการประเมินว่าพวกเขาจะไม่กล้าเริ่มการปะทะทำให้เกิดดราม่าว่า ท้ายที่สุดแล้ว ปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์อาจเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจทางการทหาร
สุดท้ายนี้การปรับยุทธวิธีของทั้งสองฝ่ายหลังการปะทะเดือนกรกฎาคม แสดงให้เห็นถึงวงจรการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดในการสู้รบตามชายแดนหรือไม่
แหล่งข้อมูลระบุว่า หลังจากการปะทะครั้งใหญ่ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนกันยายน ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีการประเมินศักยภาพ แล้วก็เข้าสู่การเรียนรู้ยุทธวิธีการรบซึ่งกันและกัน ซึ่งมันก็เป็นการเข้าสู่เกมของการปรับตัว Game of Adaptation ที่แต่ละฝ่ายต้องปรับปรุงการปกป้องและการโจมตีอยู่ตลอดเวลาหลังการปะทะแต่ละครั้ง
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ